น้องกุมารให้โชคเจ้าของถูกหวยแล้ว 20 งวด แถมใจดีไม่กักให้เลขเด็ดด้วย เจ้าของก๋วยเตี๋ยวดวงเฮง น้องกุมารให้โชคถูกหวยมาแล้ว 20 งวดแถมใจดีไม่กักให้เลขงวดนี้เป็นแนวทางรวยกันค่ะ บริเวณถนนสุวรรณศร แยกหนองสัง หมู่ 3 ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่แห่งหนึ่ง เงื่อนไขในการรับประทานคือลูกค้าจะกินกี่ชามก็ได้จนกว่าจะอิ่ม ในราคาคนละ 49 บาท พร้อมน้ำสมุนไพรแก้วละ 20 บาท โดยจะเติมกี่ครั้งก็ได้ นางสาวพรณภา ขาวเขตหรือคุณลด อายุ 39 ปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดขายมาแล้ว 3 ปี ซึ่งสืบทอดมาจากมารดาเผยว่าทุกวันจะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันแน่นร้านโดยมีทั้งลูกค้าจรจากจังหวัดใกล้เคียง ลูกค้าขาประจำ คนโรงงานคนในหมู่บ้านและลูกค้าทั่วไปสำหรับเรื่องการเสี่ยงดวงเริ่มจากบูชากุมาร น้องเพชร น้องพลอย ครั้งแรกก็มาอยู่ด้วยก็เริ่มถูกหวยตั้งแต่ต้นปียันปลายปี ประมาณ 20 งวดได้เงินมาแล้วหลักล้าน โดยน้องกุมารจะมาบอกในความฝัน และตนไม่ชอบจุดธูปหรือไปขอเฉพาะเจาะจงสำหรับงวดที่แล้ว ลูกน้องถูกกันทั้งหมดทุกคน คนไหนที่ทักแชทมาถามก็บอกตลอด ก็มีคนถูกกันหลายบาท แล้วเขาก็มาร่วมทำบุญสร้างพญานาคและเจ้าแม่กวนอิมเพื่อเป็นเทวสถานที่บ้านให้คนมากราบไหว้ งวดนี้รอน้อง confirm อีกสักครั้งสองครั้งแต่ในความฝันได้มาแล้ว แต่อยากให้มามีความมั่นใจก่อนเพราะฝันว่าน้องไม่สบายต้องไปหาหมอ โรคที่แม่เป็นเข้าร่วมโครงการของรัฐบาล 30 บาทรักษาทุกโรค ตอนนี้รออยู่ว่าจะใช่เลขที่น้องกุมารให้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็คือเลข 679 ก็น่าจะเป็น 30 แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์